พันตำรวจโทสมิทธิกิจนะคะ อิทราหอมรองผู้กำกับสอบสวนนะคะสอทนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะ เคสนี้นี่คือรูปแบบมายังไงคะพวกมิจฉาชีพเนี่ยค่ะ
ครับไงต้องเรียนเบื้องต้นนะครับผมว่าตัวมิจฉาชีพเองเขาก็เลือกเหยื่อที่เขาจะหลอกนะครับเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
อืม
อย่างเขาจะดูว่าอย่างมันก็เหมือนเขาเป็นมิจฉาชีพเขาก็ต้องดูเหยื่อว่าเขาจะตุ๋นยังไงนะครับเคสเนี้ยที่ผมได้ทำก็คือผู้เสียหายเป็น ผู้เปราะบางก็คือบุคคลอายุเยอะ
อืม
อายุประมาณ70กว่าใช่ครับ
เน้น อ๋อ ก็เน้นเป็นกลุ่มผู้สูงวัยแล้วก็มีอาจจะมีเงินเกษียณที่เยอะอะไรอย่าง
อืม
ใช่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 
นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับก็เริ่มด้วยการโทรศัพท์ไปหาและอ้างว่ามาจากเว็บไซต์ ที่เกี่ยวกับการลงทุน
อ๋อ
เอ๊ะซึ่งเดิมผู้
แล้ว
คือ
เสียหายเองเนี่ยก็สนใจในเรื่องของการลงทุนหรือว่าลงทุนอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าคะถึงได้ตกเป็นเหยื่อ
ไม่ครับเขาโทรมาคืออันนี้จะแนะนำนะครับ
อ๋อโอเค
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ฟังกับประชาชน โดเมนหรือ www ที่เวลาเราเข้าไปดูครับถ้าเขาบอกโดเมนคือแค่ประตูทางเข้าแอปพลิเคชันหรือเข้าเว็บไซต์ต่างๆมันสร้างขึ้นได้นะครับ มันทำให้ดูคล้ายหรือดูน่าเชื่อมันทำได้นะครับเพราะฉะนั้นสมมุติถ้าผมโทรไปหาใครสักคนแล้วผมบอกว่าเข้า
อืม ค่ะ
www เนี้ยคุณกดตามคุณจะเข้าไปและหน้าตามันจะเหมือนการลงทุนจริง นะนี่ก็เริ่มเชื่อแล้วครับว่าหน้าตามันมีอยู่จริงนะเขาก็เริ่มพูดคุยกันแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
การโอนเงินไปตามที่ ตัวละครเขาแบ่งตัวละครเป็นสี่เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแบ่งหน้าที่กันเป็นฝ่ายการเงินเป็นฝ่ายลงทุนเป็นฝ่ายบัญชีประมาณนะครับทำให้ดูน่าเชื่อถือครับ
อื
อืม
มค่ะ
แต่ที่จะฝากเตือนนะครับ อันนี้กำลังระบาดนะครับ ผมให้เรียก2บนะครับ
ค่ะ
บแรกนะครับบัญชีเงินฝาก บที่2คือบัญชีเป็นแบบบริษัทนะครับ มันทำให้ดูน่าเชื่อถือใช่ไหมครับลองถามผู้ดำเนินการผู้ดำเนินเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ลองฟังเลยครับถ้าเราโอนไปที่บริษัทบัญชีเงินฝากปลายทางเป็นบริษัทดูน่าเชื่อถือไหมฮะ
ใช
เป็นน่าเชื่อถือเดี๋ยวนี้
่
น่าจะถือเป็นหจกอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ก็เลย เป็นนิติบุคคลค่ะ
ใช่ครับก็นั่นแหละครับมันมี
อ่า
ผู้ต้องหาที่เปิดทั้งนิติบุคคลมาแล้วก็เพื่อเอาหนังสือรับรองจากหน่วยงานนะครับไปเปิดบัญชีเงินฝาก แล้วก็บัญชีเงินฝากไปขายเพื่อใช้เกี่ยวกับกิจการคอลเซ็นเตอร์ครับครับเลยฝากไว้2บนะครับเอามาไว้
อืม ค่ะ
ก็จะตรวจสอบผมว่าตรวจสอบการลงทุนมันมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันแล้วนะครับตรงนี้ก็ ฝากดูนะครับ
ค่ะ
อืม
พอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเขาโน้มน้าวผู้เสียหายยังไงใช้เวลาในการคุยมากน้อยขนาดไหนระยะเวลาค่ะใช่
ค่ะพฤติการของเขาเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ
คร่าวๆนะครับเคสนี้ที่มันพิเศษก็คือต่างจากเคสอื่นคือนอกจากคือจะหลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินแล้วเนี่ย เราก็โอนก็คือโน้มน้าวมีตัวละครประมาณ4คนโทรหาผู้เสียหายค่อนข้างหลายครั้ง จูงใจเหมือนเป็นเพื่อนนะครับเพื่อนแล้วก็ลงทุนก็คือการโอนเงินตามที่ มิจฉาชีพบอก มีอยู่ครั้งหนึ่งพิเศษสุด ผู้เสียหายบอกว่าไม่มีเงินและมีแต่เงินสด
อืม
อืม
ย่ามใจครับ ให้ บุคคลไปรับเงินสดครับ ที่ ทำงานของผู้เสียหายเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ครับใช่และแถมส่งมาว่าลึกลึกลึกกว่านั้นครับ
ก็
อย่างผมเป็นมิจฉาชีพแล้วกันผมคุยกับคุณเมเปิลอยู่ผมส่งบอกว่าเดี๋ยวจะส่ง
อ่าค่ะ อ่า ว่าไงคะพี่มิตร
เดี๋ยวจะส่งเมลไปนะครับพี่
อ่า อ่า
มีรหัส จะมีชายชื่อนี้นี้เบอร์นี้นี้ไปหาพี่ไปรับเงินเพื่อลงทุนที่เราคุยกัน
ค่ะ
อ่า
1,500,000 บาทผมบอกรหัสไปเดี๋ยวชายคนดังกล่าวจะบอกรหัสให้คุณพี่ทราบ
อืมทำเป็นเหมือนหนังสายลับเลยใช่ไหมคะว่า
ใช่ครับเหมือนหนังครับเรื่องนี้ครับ
ต้องเราต้องมีโค้ดกัน
ถูกต้องครับเรื่องนี้เหมือนหนังครับแล้วสุดท้ายแล้วก็มีคนไปรับแล้วก็ส่งมอบโค้ดเนี้ยให้กับผู้เสียหายจริงครับผม
อ่าอ่า
แล้วผู้เสียหายก็หลงกลมอบเงินสดให้กับ
อืม
อื้อฮือ
ผู้รับเงินนี่คือครั้งที่24ผู้เสียหายโอนไป23ครั้งที่24 ครั้งที่25ทางผู้เสียหายมาแจ้งความกับเราก่อนขณะที่แจ้งความกับผม
อืม
ตัวมิจฉาชีพจะมาเอาตังค์อีกย่ามใจ
ค่ะ
ค่ะเป็นคนไทยหรือเปล่าคะที่มา
ละ ไม่ใช่ครับ
รับนะ
ไม่ใช่ครับเป็นชาวต่างชาติมาไม่บอกสัญชาติแล้วกันเป็นชาวต่างชาติครับผม
อ๋อ ค่ะ
ฮะเป็นชาวต่างชาติจะมารับอีกเราเลยนัดเพื่อจะทำการจับกุม
อืมค่ะ
ก็คือนัดที่เดิม
อืม
เวลาก็นัดเป็นบ่ายโมงสุดท้ายแล้วเหมือนเขาจะรู้ตัวเขาเลยไม่ไปแต่ทางตำรวจเราเนี่ยเราเช็ค ว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยจดทะเบียนในนามใคร เราเลยไปจับกลุ่มได้ที่พักของเขาครับผมครับ
อืมเอ๊ะเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม เขาออก
เห็นฟังบอกว่าโอนไปถึง25ครั้งเลยเหรอคะ
ใช่
ครับทั้งหมดที่โอน23แล้วก็ครั้งที่24เป็นเงินสดครับผม
อืม
โอ้โฮ
เขาออกอุบายยังไงอะคะถึงว่าแบบมันจะต้องลงต่อไปเรื่อยๆจนหลายครั้งขนาดเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เราก็ต้องดูกลุ่มผู้ถูกหลอกครับผมเท่าที่ทำคดีมานะครับก็จะดูเหยื่อเป็นหลักครับว่าเหยื่อมีความรู้ในเรื่องของการลงทุนหรือไม่ซึ่งเคสนี้ ไม่มีครับผมมีการซื้อใจก็คือมีการโอนเงินคืนมาหลักล้านเหมือนกันครับผมโอนไปทั้งหมด11และมีการโอนคืนมา3ล้านน่าเชื่อถือไหมครับน่าเล่น
อืม อืม
อืม
ต่อไหมครับคุณเมเปิลน่าเล่นต่อใช่
อ่า
อืม
ไหมครับ
มันก็
นั่น
อืม
เหมือน
แหละครับ
เราตกเหยื่อเนาะ เหมือนวงแชร์เฟซบุ๊กอะค่ะที่แบบว่าเปียร์มือหนึ่งมือสองมือ
ใช่ครับผม
ค่ะ
สามแล้วเราได้เงินแต่จริงๆคือ
มันก็เลย
ใช่ครับ
หน้าม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เลยทำให้เห็นถึงว่ามีจำนวนครั้งเนี่ยถึงได้ถามไงคะว่าโอ้โฮถึง20กว่าครั้งเลยทีเดียวพออ๋อ
ครับ
สร้างความน่าเชื่อถือ
เวลาจะตกปลาเราก็ต้องมีเหยื่อให้ปลากินนะครับผม
อันนี้คือเอาไปลงหุ้นอย่างเดียวเทรดหุ้นอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
ใช่ครับมันอยู่ที่เขาจะหลอกครับสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรครับก็แค่โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากคนร้ายครับ
ค่ะแล้วท้าย
อืม
แต่อีกฝากเองครับครับ
ที่สุด ค่ะท้ายที่สุดผู้เสียหายไปรู้ตัวตอนไหนว่าตัวเองน่าจะถูกหลอกแล้วก็ไปแจ้งความเนี่ยค่ะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเริ่มไม่ใช่แล้ว
เออเริ่มเอะแล้วอะค่ะ
ก็อย่างที่แจ้งครับคนใกล้ตัวครับก็คือบุตรสาวเป็นคนเห็นว่าแม่แปลกๆไปใช้เงินเยอะ
อืม
เราก็ต้องดูคนใกล้ตัวด้วยว่าถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางถ้าเป็นเรื่องของคนอายุแบบเกษียณแล้ววัยเกษียณก็จะมีเงินก้อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คอยเตือนว่าอย่าไปเล่นหุ้นอะไรแปลกๆนะเพราะหนึ่งเพราะ ผู้กลุ่มเปราะบางก็ไม่รู้แอปพลิเคชันไม่ได้เชี่ยวชาญอยู่แล้วใช่ไหมฮะในเบื้องต้นนะครับและเคสเนี้ยก็จะฝากเตือนนะครับมีการสแกน
ค่ะ ค่ะ
QR code คนร้ายให้ QR code มาทางเมล QR code นะครับแนะนำนะครับปัจจุบันมันใช้มุกนี้นะครับมีแต่ชีคือการสแกน QR code ชำระค่าสินค้าปลายทางเป็นบัญชีเงินฝากต่างประเทศนะครับ แจ้งให้ทราบก่อนนะครับดูง่ายๆครับสลิปอิเล็กทรอนิกส์ของเรามันจะเขียนว่า
อืม
SWIFT ก็คือจ่ายค่าอะไรครับค่าตราธรรมเนียมในการชำระค่าสินค้าก็คือแปลงเงินบาทเราเป็นเงินต่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งจะตามมันค่อนข้างได้ยากนะครับปัจจุบันอย่าไปสแกน QR code เวลาใครส่งมาจากที่ไม่น่าเชื่อถือก็ไม่ควรจะสแกนนะครับแจ้งให้ทราบนะครับครับปัจจุบันมันพัฒนาแล้วครับ
อืม ก็คือเหมือนว่าส่ง QR code มาในลิงก์เหมือนเวลาเราไปสแกนซื้อของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ปื๊ด
ใช่ใช่ใช่ครับ
ออกจากบัญชี
อืม
ถูกต้องครับและปลายทางเป็นบัญชีธนาคารต่างประเทศครับผมครับ
อืม
อ๋อก็เป็นต่างประเทศเลยไม่ได้ว่าเป็นบัญชีไทยด้วย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เลยครับ
อืม
ดูง่ายๆครับ
แล้วตอนที่ขอย้อนไปนิดหนึ่งค่ะตอนที่เขาบอกว่าเขาส่งเหมือนหน้าม้าสายลับเขามาเนี่ยค่ะเพื่อมารับเงินเนี่ยค่ะ เขามีการพูดคุยอย่างอื่นไหมคะหรือว่าทางคนที่โทรเนี่ยคือคนละคนกับคนที่มารับเงินเปล่าคะ
ครับ คนละคนครับจากดูแผนพฤติกรรมแล้วทางคนรับเงินเนี่ยจะเป็นพวกแก๊ง รับเงินเพื่อฟอกเงิน เขาจะแบ่งหน้าที่กันครับผม มันจะมีกลุ่มก้อนคนที่ทำขึ้นมาเพื่อเป็นการฟอกเงินอย่างเดียวก็มีครับคือเขาก็ให้การแล้วนะครับว่าเขาได้รับจ้างมา
อืม
ไปรับเงินคนแล้วก็มีที่เอาไปให้อีกคนแต่มันมีอาชีพนี้ในโลกด้วยครับผมก็ย้อนกลับไปถามเขามันก็ไม่มีใช่ไหมฮะ
อืม
มันไม่มีอยู่แล้วไงครับผมนั่นแหละครับมันจะแบ่งเป็นคนละทีมครับส่วนมากพวกนี้เมื่อได้เงินสดมาอย่างสมมติผมไปเอาจากคุณเมเปิลมาแล้วใช่ไหมฮะผมรับเงินสดมา
ค่ะ
ค่ะ
เงินพวกนี้เขาก็จะเอาไปซื้ออาจจะเอาไปเข้าธนาคารบัญชีม้าอีกหนึ่งบัญชี
อืมค่ะ
แล้วก็ซื้อขายเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลซื้อขายนอกประเทศไทยนั่นแหละครับวิธีการฟอกเงินของปัจจุบันนะครับ
เห็นบอกเอาไปซื้อทองคำแท่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
อืม
อืม
เอ๊มีคนแอบสงสัยนะคะว่าเอ๊ะอย่างงี้เนี่ยเราสามารถที่จะตรวจสอบได้ไหมคะหรือมีคำแนะนำไหมคะว่าเราการลงทุนของเราเนี่ยเราจะเอาไปตรวจสอบยังไงได้มากน้อยขนาดไหนไม่ให้เขาหลอกเราได้แบบเนี้ยค่ะ
มัน อา มันเป็นโบรกเกอร์จริงหรือเปล่ามีตัวตนจริงหรือเปล่าอะค่ะ
เออ
ครับก็หน่วยงานก็มีอยู่แล้วครับก็สำนักงานกลตและสำนักงานตลาดหลักทรัพย์เราสามารถโทรไปถามหน่วยงานได้โดยตรงเลยครับผมนะผมแนะนำนะครับปัจจุบันผมเรา
อืม
อืม
ไปเจอทางแอปพลิเคชัน เราโอนไปเราแค่นึกในใจกันครับว่าเรารู้จักเขาไหมบัญชีปลายทาง
อืม
ถ้าเราไม่รู้จักเราก็ไม่ควรโอนใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
step แรกกับสองเนี่ยไอ้ความว่าเป็นนิติบุคคลก็ไม่ใช่ว่าจะสมบูรณ์แบบและไม่ใช่โจรเสมอไป 100% นะครับใช่ไหมฮะปัจจุบันก็ระบาดครับ
อืม
อืมแสดง
อย่าง น้อยเช็คการลงทุนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดีกว่าครับ
ค่ะแสดงว่าลักษณะการหลอกลวงของเขาพฤติกรรมก็คือใช้เป็นบัญชีนิติบุคคลแล้วก็หลอกลงทุนว่าจะเข้าถึงเรื่องของการเทรดได้หุ้นได้ผ่านออนไลน์หลักทรัพย์สินทรัพย์อะไรต่างๆแล้วก็พยายามที่จะสร้างเรื่องของผลตอบแทนแต่ว่ามันก็ไม่ได้สม่ำเสมอจนท้ายที่สุดก็ต้องมาเอ๊ะใช่ไหมคะแล้วก็มีการแอบอ้างบุคคลที่มีชื่อเสียงด้วยใช่ไหมคะอันนี้
อืม โคชชื่อดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่ครับใช่ครับก็ดูน่าเชื่อถือครับผมครับดูน่าเชื่อถือ
อืม
ครับครับ
ส่วนมากที่เราเจอเนี่ยค่ะ ทางผู้เสียหายอะค่ะ ส่วนมากเขาบอกว่าเขาจะรู้ตัวเมื่อไหร่อะคะ
เมื่อโอนเงินไปแล้วไม่ได้คืนหลังๆนะครับก็คืออ้างนู่นอ้างนี่ว่าถอนไม่ได้ตลาดมีปัญหานะครับอันนี้เริ่มน่าจะเริ่มรู้ตัวแล้วครับอย่างสมมุติคุณเมเปิลโอนมาให้ผม10
อืม
ล้านใช่ไหมครับผมจะเขียนโปรแกรมให้คุณเมเปิลหาเขาเรียกว่าหน้ากากปลอมครับคุณอยากจะได้เท่าไหร่กำไรผมจะพิมพ์ให้เลยเป็น15 ล้านก็ได้ดูมีเงินใช่ไหมฮะเอาฝากอีกไหมพี่ฝากอีกไหมเอาพี่ลงมาเนี่ยคราวนี้จะขอถอนเงินติดปัญหาที่พี่ต้องมีอัตราค่าแลกเปลี่ยนเขาก็จะอ้างเหตุผลต่างๆนานาครับผมก็ประมาณนั้นนะครับเราว่าตัวผู้เสียหายก็จะคิดว่าเงินดิฉันยังอยู่สมมติพี่โอนไป10
ค่ะ อ๋อ อาค่ะๆ อืม
ล้าน
อา
ผมจะเขียนว่า 15 ล้านพี่จะคิดว่าเต็มมีเงินทั้งหมด15 ล้านใช่ไหมฮะนั่นแหละครับ
อ๋อเข้าใจแล้วเพราะว่าเมื่อสักครู่เห็นบอกว่าเป็นเว็บไซต์ที่เขียนขึ้นมาแต่ว่าจริงๆไม่ใช่เว็บไซต์จริงด้วยใช่ไหมคะเหมือนสร้างขึ้นมาปลอมๆหลอกๆอ๋
ใช่ครับ ครับ
ก็คือ
อ
ครับครับ
ไม่ใช่พวกแอปหรือว่าโบรกที่ไว้เทรดจริงๆของต่างประเทศอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเหมือนคล้ายๆ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่
Forex 3D อะไรอย่างงั้นไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ก็คือเขียนหน้าปลอมมาตอนนี้คุณมีกำไรเท่านี้นะ
อืม อืม
ใช่ครับ
อา
แล้วเงินก็เป็นลม
ใช่ครับเงิน
<chuckles>
กับ
ก็เป็นลมจะครับใช่ครับ
กำไรทิพย์
เออ
อ๋
โอ้โ
ครับผม
อ
ฮต้องรู้ให้เท่าทันจริงๆนะคะอาอยากจะมีอะไรฝากไหมคะหรือว่าอยากจะแบบว่าเพื่อที่จะให้คนไม่ได้ตกเป็นเหยื่อแล้ว
ครับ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 
ค่ะถ้าโด
ก็ถูกถ้าเกิดถูกชักชวนให้ลงทุนในลักษณะแบบนี้อืม
ถูกโอนไปแล้วแล้วต้องแจ้งกับที่ไหนยังไงเพื่อให้ระงับเงินทันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับถ้ารู้ตัวว่าถูกหลอกก็สามารถแจ้ง1441ได้นะครับผมก็จะอายัดเงินตามที่คุณแจ้งนะครับแต่ก็ลองคิดตามนะครับสมมุติเราถูกหลอกไปเมื่อ10 วันที่แล้วเนี่ยกว่าเรามาแจ้งก็10 วันแล้วเนาะมันก็จะ ตัวพวกนี้มันจะยักย้ายถ่ายโอนเงินไวนะครับ
เร็วมาก
เพียงบางทีเขามันเป็นระบบอะครับ Business Cash Management System มันตั้งอัตโนมัตินะครับ นิติบุคคลเนี่ยมันเปิดขึ้นมาเพื่อความรวดเร็วในการโอนเงินและการฟอกเงินนะครับ ฉะนั้นผมแนะนำจะลงทุนให้ตรวจสอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการลงทุนซึ่งค้นหาได้ทาง Google เนี่ยแหละครับถามมาดีกว่าครับว่าโบที่เราโอนเงินไปเนี่ย เป็นผู้ประกอบกิจการที่ได้รับอนุญาตหรือไม่ แล้วก็ให้เอ๊ะดีๆครับ2บอที่ผมฝากนะครับ บัญชีกับบริษัทไม่แน่เสมอไปนะครับ ว่าเขาจะประกอบกิจการจริงเพราะเคสที่ผมไปไม่มีบริษัทที่ตั้งทั้งหมด
อืมค่ะ
ที่ผู้เสียหายโอนไปครับผม
ค่ะมีคุณผู้ฟังสงสัยมานะคะถามว่าถ้าเป็นการส่ง
อืม
QR code ให้สแกนนี่มิตรเขาทำได้ไหมแล้วก็
ทำได้ครับ
การเปิดพร้อมเพย์หรือว่า Wallet เนี่ยค่ะก็เคยแบบว่าส่งเงินไปแล้วแล้วก็ไม่ได้คืนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ที่แจ้งไปครับ QR code ปัจจุบันอันตรายนะครับ
อา ที่เมื่อกี้ที่บอกค่ะ
ใช่ครับอันตรายครับถ้าเจอยังในไทยยังพอ อายัดทันแต่ถ้าไปต่างประเทศ refund นี้แทบจะไม่มีทางเลยนะครับเพราะปัจจุบันมันทำกันแบบนี้ครับนะฮะให้
อืม
ค่ะ
ดูที่สลิปครับวิธีการดูเราดูสลิปเลยว่าถ้าเราพลาดนะฮะดูเลยครับมันจะเขียนว่ามันจะเป็นค่าธรรมเนียมค่าดำเนินการว่าปลายทางคือธนาคารอะไรประเทศอะไรครับผมอย่างเคสเนี้ยเขาโอนไปที่อินโดนีเซียเลยครับชัดเจนเลยครับเขาจะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ระบุไปเลยครับผมใช่ครับ
ค่ะอย่างแก๊งนี้เนี่ย ผู้เสียหายมีแค่คนเดียวหรือมีมากกว่าไหมคะ
คนเดียวครับผมคนเดียวครับ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ครับครับครับ
โอเคค่ะวันนี้ก็
โอเคครับ
ฝากเตือนภัยไว้เนาะ
ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหมดเวลาแล้วเดี๋ยวขอขอบคุณมากนะคะ
ครับ ได้ครับ ครับครับ
ขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ